โลกร้อนคือภัยใกล้ตัวครับ
แต่เราช่วยโลกได้เพียงหนึ่งลดและหนึ่งเพิ่มค่ะ
สวัสดีครับ ผมสุรพัฒน์สายเพชร
สวัสดีค่ะ ไปรยาอุรานุกูลค่ะ
พวกเรามาจากสำนักพัฒนาความยั่งยืนองค์กร ซี พี เอฟ นะครับ เราจะมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ ผ่านโครงการ Sustainability in Action ยั่งยืนได้ด้วยมือเรานะครับ โดยหลักๆเราจะมีกิจกรรมอยู่ สอง กิจกรรมด้วยกันนะครับ ผ่านโครงการนี้นะครับ ก็คือโครงการกล้าจากป่าพนาในเมือง แล้วก็กินเกลี้ยงเลี้ยงโลกนะครับ โดยในส่วนของเรื่องของกล้าจากป่าพนาในเมืองนะครับ เราจะมาดูกันว่าทำไมเราต้องปลูกต้นไม้นะครับ เรารู้หรือไม่ว่าต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยสามารถดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้จำนวน เก้าจุดห้า กิโลกรัมครับ
เก้าจุดห้า เลยเหรอคะ
ใช่ครับผมหนึ่งต้นที่เราปลูกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะเรามาช่วยกันนะครับ ปลูกปีนี้นะครับเรามีเป้าหมายปลูก สองหมื่น ต้น จะทำให้เราสามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง
ค่ะ
หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลกรัมคาร์บอนด้วยกันนะครับ โดย
อืม
กิจกรรมกล้าจากป่าในเมืองของเรานะครับ เราต้องการที่จะส่งเสริมแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมของพนักงานนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีการสร้างจิตสำนึกที่ดีนะครับในการมีส่วนร่วมในการปลูกต้นไม้นะครับ รวมถึงเราจะช่วยในเรื่องของการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะครับ
ค่ะ ทั่วประเทศไทยเลยหรือเปล่าคะพี่
ใช่ครับ ในส่วนของพนักงาน ซี พี เอฟ เองเนี่ยครับ เราจะมีการส่งเสริมให้กับพนักงานเราเนี่ยได้ช่วยกันเพิ่มพื้นที่สีเขียวในพื้นที่ของตัวเอง
อืม
ออฟฟิศ หรือจะเป็นที่บ้านนะครับ โดยกล้าไม้ที่เราส่งเสริมให้กับพนักงานเนี่ยเรามีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับน้องปลื้มก็คือในส่วนของไม้ยืนต้น
อืม อ่า
ไม้ยืนต้นเนี่ยเราจะมาดูในส่วนของการดูดซับคาร์บอนนะครับ ส่วนพนักงานท่านใดของเราเนี่ยถ้าเกิดมีพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะจำกัดอยู่คอนโดหรืออยู่บ้านนะครับ
ค่ะ
เราจะมีไม้กระถางเพื่อที่จะช่วยฟอกอากาศ
ว้าว
แล้วก็ดูดซับก๊าซคาร์บอนได้นะครับ
ทั่วประเทศเลยเหรอคะพี่
ใช่ครับ เรามีการส่งเสริมให้พนักงานของ ซี พี เอฟ ทั่วประเทศครับ
ว้าว
โดยเราจะมีแพลตฟอร์ม ไลน์ โอ เอ นะครับ ขึ้นมาเพื่อที่จะให้พนักงานของเราเนี่ย add เข้าไปเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็ร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับ โดยเรามีการให้พนักงานเราลงทะเบียนรับกล้าไม้ เรามีจุดกระจายกล้าไม้อยู่ทั้งหมด เจ็ด จุดนะครับ อยู่ตามโรงงานแล้วก็ฟาร์มสำนักงานของบริษัทนะครับ
อืม ค่ะ
โดยจะมีแคมเปญพิเศษขึ้นมานะครับสำหรับพนักงานที่อยู่
อืม
ไกลจากจุดรับกล้าไม้ของเรานะครับ เราเรียกว่าแคมเปญกล้าบ้านเรานะครับโดย
ค่ะ ว้าวค่ะ
พนักงานของเราเนี่ยสามารถที่จะใช้ กล้าไม้หรือต้นไม้ที่ตัวเองมีอยู่นะครับโพสต์นะครับแล้วก็ลงทะเบียนเข้าร่วมกับแคมเปญกล้าบ้านเราได้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกันเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศของเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงนะครับในเรื่องของการกระจายกล้าไม้เนี่ยไปตามจุดต่างๆที่สำคัญต้นทางนะครับของกล้าไม้ที่เรานำมาให้พนักงานเนี่ยเรามีการคัดสรรคัดเลือกอย่างดีนะครับ
ค่ะ อืม
ผ่านตัวแทนชุมชนนะครับที่ร่วมปลูกป่ากับเราที่ลพบุรี
ค่ะ โอ้เป็นการทำงานกับชุมชนด้วยเหรอคะ
ใช่ครับเกิดการจ้างงานชุมชนนะครับชุมชนเป็นคนผลิตกล้าให้เราเรานำกล้าที่ได้มอบต่อให้กับพนักงานของเรานะครับ
ค่ะ
เรานำกล้าต่างๆเนี่ยไปส่งยังจุดรับกล้าไม้ทั้งเจ็ดจุดมีพนักงานเข้ามารับกล้าไม้แล้วก็นำไปปลูกนะครับมี
อืม
feedback มีการโพสต์ลงโพสต์รูปขึ้นมาอวดขึ้นมาโชว์กันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ
อืม อ๋อ ดีมากเลยค่ะ
ในกิจกรรมของเราเนี่ยเราจะมีแรงจูงใจแล้วก็มีรางวัลมอบให้ด้วยนะครับ
อืมค่ะ
อย่าง Two Point นะฮะหรือจะเป็นพวก กระบอกน้ำรักโลกเนี่ยคุณเพิ่มเราก็มอบให้กับพนักงานของเราที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับโดยนะครับ
ค่ะ
บรรยากาศแต่ละจุดเนี่ยคึกคักมาก ทุกคนพร้อมใจกันมารับกล้าไม้ที่จุดรับกล้าไม้ของเรานะครับเรามีถุงกระดาษรักโลกนะครับเพื่อที่จะลดพลาสติกแล้วก็ใส่ถุงให้ พนักงานของเราเนี่ยใส่กลับบ้านนะครับ
อืมดีจังเลยค่ะ
แล้ว ใช่ครับแล้วก็แต่ละคนก็จะมีป้ายมีอะไรถือสวยงามนะครับโพสต์แชร์กันแต่ละจุด
ค่ะ
คึกคักครับ
อืม
ต้องบอกว่าคึกคักมากและแต่ละ
แจกต้นแจกต้นกล้ามือเป็นระวิงเลยใช่ไหมคะ
ใช่และแต่ละจุดเนี่ยก็จะส่งรูปมาอวดกันนะครับ
อืม
ก็หลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนเนี่ยเราก็จะมี feedback จากเพื่อนพนักงานของเรานะครับที่โพสต์
ค่ะ
Facebook หรือว่า Instagram อะไรสื่อออนไลน์ต่างๆแล้วก็ cap ส่งเข้ามาในแพลตฟอร์มของเรานะครับ ก็ที่สำคัญ รอบที่หนึ่งจบลงไปแล้วนะครับแต่ว่า
ยินดีด้วยค่ะ
เราก็ แจ้งพนักงานไปแล้วว่าให้อดใจรอนะครับว่ารอบที่สองเนี่ยเราจะมีการลงทะเบียนรับกล้าไม้ช่วงเดือนตุลาคม
อืมถึงขั้นต้องลงทะเบียนรอรับเลยใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับต้องลงทะเบียนก่อนนะครับจึงจะได้รับกล้าไม้นะครับผม
อืม อืมพิเศษมากเลยนะคะ
ก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับกล้าจากป่าพานาในเมืองนะครับก็จะมีคอนเซ็ปต์ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่เราทำให้กับพนักงานของเรานะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ต๊อดในส่วนต่อไปนะคะปื้มจะขอแชร์กิจกรรมดีๆของเราค่ะ กินเกลี้ยงเลี้ยงโลกนะคะโดยกิจกรรมนี้นะคะมีที่มาที่ไปจากความตั้งใจของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารในการส่งเสริมการเข้าถึงอาหารและสร้างความมั่นคงทางอาหารค่ะกิจกรรมนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นความจำเป็นค่ะคล้ายๆกับน้องกล้าเลยปัจจุบันความจริงแล้วนะคะหนึ่งในสามของอาหารที่ผลิตขึ้นมานะคะในทั่วโลกเลยนะคะจะต้องถูกทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ถ้าเราสามารถนำอาหารเหล่านี้นะคะปริมาณทั้งหลายตรงนี้ค่ะกลับเข้ามาในระบบบริโภคได้จะสามารถหล่อเลี้ยงคนได้ถึงสองร้อยเจ็ดสิบล้านคนเลยนะคะ เป็นจึงเป็นที่มาที่ไปค่ะ ของการทำโครงการนี้เพื่อเพิ่มความเข้าใจให้กับพนักงาน ความตระหนักรู้และอยากชักชวนให้ทุกท่านเข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมนี้ด้วยค่ะ โดยเป้าหมายของเรานะคะ ก็คือภายในสิ้นปีนี้ค่ะ เราจะชวนให้ทุกคนทานอาหารเกลี้ยงจาน หนึ่งหมื่น ใบ ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ค่ะ และในช่วงระยะเวลาสั้นๆเพียง หนึ่ง เดือนหลังจากการเปิดตัวของเรานะคะ ตอนนี้ได้รับรูปจานน้องเกลี้ยง หรือว่าภาพจานที่เกลี้ยงสะอาดนะคะ มากว่า ห้าร้อย จานค่ะเรียกได้ว่าเป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมากเลยค่ะ
โอ้ แล้วอย่างห้าร้อยจานนี้เรามีรางวัลอะไรบ้างให้บ้างครับ
คำถามที่สำคัญมากเลยนะคะ ใช่ค่ะสำหรับผู้ที่โพสต์รูปเกลี้ยงจานของตัวเองนะคะ บน Facebook อย่างต่อเนื่องที่สุด จะมีการมอบรางวัล True Point ให้ค่ะ โดยนับเป็นรายสัปดาห์ ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ เป็นรางวัลจะมี True Point เป็นหลัก แต่ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปค่ะ จะเข้าสู่ระยะที่สอง มีรางวัลพิเศษเพิ่มเติม ส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะ
โอ้น่าสนใจมากเลยครับอืม
ต้องรอติดตามดูเลยนะคะทาง Facebook ค่ะ
แล้วอย่างที่เราต้องการจะรู้ว่าตอนนี้เนี่ยครับมันมีคนที่จะร่วมกินเกลี้ยงจานกับเราเนี่ยไปกี่จานแล้วเนี่ยเราจะดูได้ยังไงครับน้องปลื้ม
โอ้ยขอบคุณที่สำหรับคำถามนะคะ หลักๆนะคะของเราก็จะเป็นช่องทางทาง Facebook ค่ะ แล้วก็ทาง ไลน์ โอ เอ เช่นกันนะคะ สามารถติดตามได้มีอัปเดตรายวัน แล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องขยะเศษอาหารค่ะ
อื ม อืมงั้นแสดงว่าพนักงานของเราเนี่ยก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารทั้งสองกิจกรรมนี้ผ่านช่องทางของ ซี พี เอฟ เองก็ได้นะครับเพราะว่าวันก่อนเนี่ยผมก็ได้เห็นอีเมลนะฮะอีเมลของพนักงานนะครับเนาะจากฝ่ายที่จัดกิจกรรมเองเนี่ยก็มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในกับอีเมลนะครับในส่วนของกิจกรรมสองกิจกรรมนี้นะครับก็ทางผู้บริหารเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญนะครับซึ่ง
อืม ค่ะ อืม
ซี อี โอ ของเราเองนะครับก็ได้ทำการ kick off แล้วก็เปิดตัวโครงการนะครับเมื่อวันที่เก้าสิงหาที่ผ่านมานะครับทั้งสองกิจกรรมเพื่อที่จะสร้างการรับรู้นะครับให้กับพนักงานของ ซี พี เอฟ ของเราทั่วประเทศเลยนะครับผ่านระบบออนไลน์นะครับโดยมีผู้บริหารจากทุกสายธุรกิจนะครับได้ มาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับในเรื่องของการกินเกลี้ยงกินอาหารให้หมดจานนะครับเพื่อที่จะเป็น
น่าประทับใจมากเลยค่ะ
แรงจูงใจแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพนักงานของเราที่จะสามารถนำกิจกรรมดีๆเหล่านี้นะครับไปปฏิบัติในระดับบุคคลต่อๆไปนะครับ
อืม จริงที่สุดค่ะ
ผลการตอบรับน้องปื้มในหนึ่งเดือนที่ผ่านมากล้าจากป่าของเรานะครับ
ค่ะ
ถูกส่งมอบให้กับพนักงาน กว่า หนึ่งพัน คนนะครับแล้วก็กล้าไม้ที่เราเตรียมไว้เนี่ย เกือบ หนึ่งหมื่น ต้นนะครับที่ถูกส่งมอบให้กับพนักงานตอนนี้กินเกลี้ยงเลี้ยงโลกของเราเนี่ยก็มีคนกินเกลี้ยงกว่าห้าร้อยกว่าจานแล้วใช่ไหมครับน้องปื้ม
ใช่เลยค่ะ ไม่ธรรมดามากๆ ในระยะเวลาสั้นๆ แค่หนึ่งเดือนกว่านะคะ
หนึ่งเดือนอืม
ได้รับการสนับสนุนและต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยค่ะ มีสมาชิกพี่ๆน้องๆชาว ซี พี เอฟ นะคะ เข้ามาโพสต์รายวันเลยค่ะ วันละหลายครั้งอยู่ค่ะ
นี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆสองกิจกรรมนะครับที่เรามีให้กับพนักงานของ ซี พี เอฟ ของเราเองนะครับผม
ค่ะ ขอทิ้งท้ายไว้นะคะ เราสองคนอาจเป็นเพียงกลไกเล็กๆ แต่ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ เราก็สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ มาทำให้โลกนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้นนะคะ ยั่งยืนได้ด้วยมือเรา
ยั่งยืนได้ ด้วยมือเรา